โอเคครับ อยู่เต้ยจากช่องราชาสายฟรี GF นะครับ
ที่คนคนหนึ่ง
นี่ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย ผมเพิ่งสั่งมาใหม่แปดสิบเอ็ดบาท
แกเวลาที่ร้อง
อืม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่แกะกล่องเลย ไป
ใคร
นี่เลย
แค่
ตัดมาแล้ว
เท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
นะแปดสิบเอ็ดบาท
ก็มีแค่แก
มาเดี๋ยวเรามาแกะเลย
จะไม่รัก
ถ่ายคนเดียวนะ
เขาโทษเธอแล้วแย่ไปเขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบเมื่อมีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใดสัญญาจะไม่จะชู้ฉันมีแค่แกเขียนกายต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้
เออ เดี๋ยว อ่ะ มา เฮ้ย
นานเท่านานนานเท่านาน
ว้าว คาบู
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะ
นี่ คาบูเลื่อยยนต์
คอยเท
อืม
แค่ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
นี่เป็นโช้ค ไหนที่เร่งวะ นี่ใช่ปะ ใช่ใช่
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
นี่ที่เร่ง เป็นลิ้นปากผีเสื้อ
จากไอ้คนเศร้ามองไม่แกเข้ามาก็ยิ้มได้
นะครับ อืม
เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้เขาจะขอสัญญาไม่ทิ้งแกแน่นอนถ้าเกิดว่าเราได้เจอจะกอดให้แน่นพอ
แล้วไหนรูน้ำมันวะเนี่ย
แกต้องยิ้มมากแกต้องยิ้มกว้างอย่าอ่อนแอที่รักเขายังมีเขาคอยเคียงข้างขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พาให้พบกันบอกกับตัวเองเสมอคนเนี้ยกูรักจังเลย
มันมีสองรู นี้กับอันนี้ อืม ไหนลองเทียบกับคอลีด นี่คอลีด นี่เป็นคอลีดคลิกร้อยสิบ คาบู
ดูแลแกเวลาที่ร้อง
ใส่กัน เออ แล้วไหนหน้าไหนหลังอะ
ฉันจะหนี
โช้คต้องอยู่ข้างหน้า ใช่ปะ
แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
ใช่ แปะเข้าไปท่านี้
รักแกเท่าที่คนคนหนึ่ง
เฮ้ย ได้อยู่นะ
รักได้คอย
ได้อยู่ ได้อยู่
ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่
ว่าฉันจะหนีไปมีใคร
ใส่รถกันแล้ว นะ เดี๋ยวตัดตอนที่ใส่รถก่อน
เท่านั้นที่ฉันคน
ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ป่ะเนี่ย
มีใจ
ไม่รู้ว่าต้องแปลงไง เพราะว่าที่ผมเทียบมาเมื่อกี้มัน มันมีช่องว่างอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ นี่เลย เนี่ยมันอยู่ท่านี้ เห็นไหม มันมี มันมีรูอยู่ เห็นไหม มัน มันจะไม่ตรง นะ มันมีรูอยู่ แต่ทรง แต่ทรงก็เท่ดีนะ อืม คอลีดใหญ่กว่าคาบู อันนี้ผมต้องไปดูอีกว่าอันไหนเป็นสายน้ำมัน และอีกสายนึงคือสายอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปใส่รถเลยเลย นี่เลยครับ อันนี้ผมแปลงใหม่ นี่ครับ ใส่ฝา เอ็ม ร้อย เข้าไป แล้วผมก็จะใช้ epoxy ที่เป็นกาวนะ แล้วก็เทเข้าไปในนี้ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัด อืม อ่า อันนี้ผมลองทำเป็นประเก็นแล้ว มัน มันเป็นรู นะครับ รูเต็มเลย ก็อย่างหนึ่ง รูมันอยู่ตรงน็อตพอดี อืม ต้องใช้กาว epoxy พอดีเถอะ นี่ก็ตัดออกไปแล้ว เป็นแง่งๆที่ล็อกกับคาบูเดิม อืม ไม่มีแสงนะ แน่น เดี๋ยวค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ยึดน็อต ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อืม เจียวเฟี้ยวเลย นี่ผมยึดน็อตแค่ตัวเดียว มายึดอีก เห็นไหม ถ้า ถ้ายึดตัวเดียวมันก็จะแบบห่าง เนี่ยฮะ มันจะขยับได้ อืม มันต้องยึดอีกตัวหนึ่ง นี่ ทรงก็เท่ๆอย่างนี้เลย นะ กันมา จับไม่ถนัด อ่ะ นี่ไง ดันได้แค่นี้ เพราะว่า เพราะผมยังไม่ได้คว้านเลย คว้านใน อะไรวะ ไอฝา ฝา เอ็ม ร้อย อืม ผมยังไม่ได้คว้านเลย แค่ทำแบบ ทำเจาะรูให้เสร็จก่อน นะครับ อัปเดตไปเรื่อย